สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับ รวมพลคนปัง งวดที่ผ่านมานะครับ รวมพลคนที่ให้ปังแล้วก็ปล่อยต้นงวดนะครับ ไม่ปังแต่ก็ปล่อยต้นงวดนะครับก็มีหลายท่าน อาจารย์หลายท่านนะครับที่ให้มาในช่วงต้นงวดนะครับก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับอย่าลืมนะครับคืนนี้เรามีนัด ฝั่งโขงปู่ทองมาหลังจากงวดล่าสุดเลยแตกสามตัวแบบตรงๆเลยนะครับหกหกสอง นะครับแล้วก็ก่อนนั้นก็เข้ามาหลายงวดติดนะครับคืนนี้อย่าลืมตามต่อนะครับลาวพัฒนานะครับ เอาละครับมาว่ากันด้วยเรื่องของรัฐบาลไทย นะครับต้นงวดของบรรดา เซียนดังนะครับ เจนุชหลังจากงวดล่าสุดนะครับเข้าสามตัว นะครับงวดนี้ต้นงวดก็ปล่อยออกมาที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ให้เป็นแนวทางในชุดต้นงวดนะครับ ส่วนชุดสามตัวก็ ยังไม่ปล่อยนะครับก็รอดูว่าจะปล่อยชุดไหนอย่างไรนะครับ อาจารย์แมวนะครับอาจารย์แมวเลข ปูขาวนะครับงวดล่าสุดถ้าตัดเล่นก็ได้หกสามนะครับเพราะว่ามีชุดสี่หกสามกับศูนย์หกสามนะครับ งวดนี้หนึ่งกันยาหกแปดนะครับปล่อยต้นงวด นะครับ แนวทางเลขฝัน นะครับมีสี่แปดหก แปดสี่หก หนึ่งสี่ นะครับก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งสี่นี้ก็จะตรงกับทางเจนุชนะครับ แล้วก็ยังมีสำหรับหนึ่งสี่นี้ก็ยังมีตรงหลาย หลายสำนักเลยนะครับหลายสำนักเลยในชุดต้นงวดนะครับ อีกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งนะครับนั่นก็คือแนวทางจาก ในฝั่งของอาจารย์นอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ปล่อยตัวเลขต้นงวดนะครับ งวดนี้ หลังจากที่งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ปล่อยต้นงวดที่สี่หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งเก้า สี่หก สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหกนะครับ นะเป็นแนวทาง จากอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่างวดนี้จะกลับมาปังได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ก็หลุดหลายงวดอยู่นะครับอาจารย์นอตตี้ นะครับก่อนหน้านั้น ตัวเลขจับคู่หลุดแต่ว่า สายวิ่งเข้านะครับ แต่ว่างวดล่าสุดก็ ก็หลุดหลุดไปเลยนะครับไม่ไม่เข้านะครับมาดูว่างวดนี้จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ เจวองวดที่แล้วห้าหกหกห้านะครับได้ตรงๆหกห้านะครับ ได้ตรงๆหกห้านะครับอ่ะงวดนี้ต้นงวดก็ปล่อยต่อเลยนะครับหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวางแนวทางที่ สามสี่ห้า สี่ห้าห้าสี่ สองสี่สี่สองนะครับ แนวทางจากเจวอนะครับ ก็ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักแหละครับที่ แบ่งปันข้อมูลนะครับให้ ได้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางบ้านก็สามารถรับแนวทางไปพิจารณาต่อนะครับ ชอบชุดไหนก็ค่อยตามนะครับเพราะว่าตัวเลขก็อาจจะหลายเจ้าหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ เช่นเดียวกับที่ กำลังมาแรงเลยนะครับก็คือปู่กลางแพกลางน้ำนะครับ หลังจากงวดล่าสุดแตกสามตัวหกแปดห้า นะครับ งวดนี้ต้นงวดปล่อยมาก่อน นะครับศูนย์ห้า นะครับเม็ดเดียวศูนย์ห้านะครับ นะก็ มารอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาจากชุดศูนย์ห้าหรือเปล่านะครับ หลังจากงวดที่แล้วปล่อยเก้าห้ากับ หกแปดห้านะครับ เนี่ยนะครับงวดนี้ก็ปล่อยมาก่อนสองตัวเม็ดเดียวศูนย์ห้านะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับสำหรับชุดสามตัวยังไม่ปล่อยนะครับจะปล่อยชุดไหนอย่างไรเดี๋ยวตามให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วงท้ายไปดูหวยซองที่น่าสนใจนะครับซองนี้ของหมาสีหมอก แล้วก็จอมขมังเวทนะครับ หมาสีหมอกเด่นบนเจ็ดนะครับเด่นบนเจ็ดจับคู่ที่ เด่นบนหกกับเจ็ดแต่ว่าเน้นเจ็ดนะครับมีหกสอง หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า ล่างเด่นสองกับเก้าเน้นสอง สองหนึ่ง สองหก เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับ จอมขมังเวทเม็ดเดียวสามแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ดบนนะครับล่างให้ศูนย์เก้า สี่เก้า หกเก้า เน้น เก้าวิ่งนะครับ ใบนี้ของแอดโจนะครับแอดโจ ชุดเต็มล่างนะครับมีเอ่อสองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับแนวทางจากแอดโจนะครับวันนี้ ใครที่ตามแนวทางของแอดโจนะครับก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ เอาละครับใบต่อมาเป็นของแอดนานานะครับ ใบนี้ของแอดนานาเป็นชุดเต็ม ดับขาดล่างเก้านะครับ ชุดเต็มล่าง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ สี่สาม นะครับ ดับขาดล่างเก้านะครับ เอาละครับ อีกหนึ่งชุดตัวเลขนะครับที่ น่าตามก็คือลาภผลพูนทวีนะครับ นำมาเทียบกับปักหลักสิบล่างนะครับ ปักหลักสิบล่างงวดนี้ ตัวเด่นสอง หก เก้านะครับ งวดล่าสุดอาจจะหลุดนะครับสำหรับปักหลักสิบล่าง งวดนี้ตัวเด่นสอง หก เก้า จะเห็นได้ว่าชนกันที่หลักสองนะครับกับลาภผลพูนทวี ลาภผลพูนทวีให้สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า แล้วก็แปด เก้า นะครับ ตัวเด่นสอง สี่ แปด นะครับ มาปิดท้ายกันที่สิบเลข เตรียมขายดีของแม่แม่ทำเนียนนะครับ สิบเลขที่คาดว่าน่าจะขายดีงวดนี้นะครับ สอง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สาม ห้า แปด เก้า สาม สี่ เก้า หก หนึ่ง แปด สาม สอง เก้า แล้วก็ เก้า สอง นะครับ อ่า สาม สอง นะครับ ขออภัย นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ เลขดังตามกระแส แน่นอนนะครับ สัญจรจังหวัดตราดนะครับ กองสลากสัญจรนะครับงวดนี้ นะ จังหวัดตราดก็ ถอดรหัสนะครับ หกสอง หกหนึ่ง เจ็ดสาม นะครับ หกสอง คืออันดับพื้นที่ เจ็ดสาม ประชากร หกหนึ่ง อันดับหนาแน่นนะครับ รหัสจังหวัด สองสาม นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้น ศูนย์สามเก้า นะครับ รหัสไปรษณีย์ขึ้นต้น สองสามศูนย์ มี เจ็ด อำเภอ สามสิบแปด ตำบล สองร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ นายก ผู้ว่า ผู้ว่าตราดท่านปัจจุบันเป็นผู้ว่าลำดับที่ สี่สิบเก้า นะครับ เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหนึ่งหนึ่ง อายุ ห้าสิบเจ็ด ย่าง ห้าสิบแปด นะครับ เลขมงคลรัชกาลที่ สิบ เลขมงคลพระพันปีหลวง หนึ่งร้อยห้า ปี ครบรอบวันเกิดพลเอกเปรมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีวันเกิดเซียนแปะลงสีนะครับ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นายกล่าสุด นะครับ นายกแพทองธารนะครับ นายกหญิงคนที่สองและอายุน้อยที่สุดเกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองห้าสองเก้า อายุ สามสิบเก้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองห้าสองเก้า อายุ สามสิบเก้า นะครับ ดับบนหนึ่ง ดับล่างสองนะครับวันนี้ นอก อ่า แล้วก็ช่วงท้ายมีเลขอาจารย์ก นำลาบและมาสีหมอกนะครับ อาจารย์กสามตัวให้ สี่ห้าสอง ห้าสี่แปด เจ็ดสี่สาม แปดห้าเก้า นะครับ สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า สำหรับสองตัวบนล่าง นำราบนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ